พบพ้อกันอีกรอบพี่น้องจ้า เขาเจ้ากำลังกินข้าวของเจ๊ต่วน กินปูสาดได้พี่น้องเพราะว่ามันบ่ทั่วบ่ถึงกันเนาะบ่อนนั่งบ่อนเซา ตำบักหุ่งกับลาบงัวพี่น้องเอ้ย สบายดีทุกคนเด้อ บ่ได้กินข้าวนำเขาเจ้าพี่น้อง เพราะเขาเจ้ามีแต่งัว ตำบักหุ่งบ่ น่าสิแม่นพี่น้องเอ้ย มาเด้อาหารก็ได้ ลาบงัวตำบักหุ่ง คนก็เด้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย บ้านเขาเจ้าเพราะว่าบ่ได้ตายสองศพด้วยก็สิหลายแหน่พี่น้องสมมัน สมมัน ฐานะก็แม่นพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็ล้มงัวผู้ให้เลาเต้นสองเต้นบ่พอกันนั่งโต๊ะบ่พอกันนั่งนะฮะ เฮ้อ ไปทางใดเฮ้ยมันไปบ่ได้ได้ ไปยืนอยู่พุ่นบ่เฮ้ยบ่มีหม้องนั่งเลยเฮ้ย ไปอยู่เฮ้ยไป อย่ายืนเด้อเฮ้ยไปบ่ได้ เออ ไป พูนพูนพูนไปพูน นะย่างไปนี่ใกล้ๆนี่ กินนะแม่อีแม่ ฮะ กินกินแล้วมีแต่งัวเฮากินน้ำเจ้าบ่ได้ได้ อ่าอีเอื้อยผู้อยู่กลางวง สามเอื้อน้องเพิ่นผู้เจตวนน่ะอยู่กินข้าวกำลังกินข้าว คันมีแบบนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีเล่นมีกินกัน งาน เฮือนดีงานแจกข้าวพี่น้องเอ้ย อืมเขาเจ้าลาบหนังลาบหมุ่นใส่ กินได้ไหมไง
เขาเขาเขา
อันน่ะ ตำบักหุ่งฮะ
เอาบ่วงกับบ่มี
อืมตำบักหุ่งใส่บักพริกดิบอีไง หอมห่อยๆ
เอามาอีกนะจับมา
เหม็นควันยาเขาเจ้าเนี่ย ผู้อยู่เหนือผสูบยา
ไปแดงมากแต่แค่แต่ว่าเมด
โอ้ย
เอาบ่วง
เอามาละเอามาหลายแทน
เอามา
ลาบก็จะแม่นเอามาหลายถ้วย เอาไปอีกก็ได้ยามมันบ่คู่กันนะสาว เออเอาไปสองถ้วยฮะ ไปสองโลดเออ
ปาก ปาก สุดที่ฉีดได้เป็นกับปาก
อืมเห็นกูบ่กินซี้นก็มาสะและนำกู กูเหม็นควันยาสูบกูบ่ได้เหม็นซี้น กินเฮ้ยกินกินกินอีแม่ อีแม่อีแม่จักคือบ่ชวนผัวมานำ บ่มา เลิกแล้วบ่ เลิกแล้วบ่ <laughs> โพดโพโพด
เจ้าว่าแม่
เออ
ขาว
ตู้เมียนยาสูบเด้ โอ้แม่ครัวเขาเจ้านะเฮ้ย แม่ครัวเขาเจ้าน่ะหลายๆนะ
อ้าวฝากกล่องเขาสิบอก
เมียนยาสูบเด้โอ้ย
ครอบครัวทำมาหากิน
อืม นั่งพากันนั่งพี่น้องเราไปเอิ้นเขามากินข้าว ป้าน้องแคทนะพี่น้องเมียของลุงน้องแคท อืมอีแม่ต้มเปื่อยน่ะเป็นตาแซ่บอีแม่กินดีกว่า
ลูกไผ่ละบ่อหนึ่ง
เออลูกไผ่เด้อเฮ้ย
เออ
ผู้ผู้ไปอัน เมียเมียตะกะปุ่มแล้ววะอีแม่เออเออ
มื้อนี้นะมึงยังบ่ทันลงไปงานตอนนั้นบ่
ยัง
มึงคือบ่ลงไป
แล้วรอ
พอได้ลงไป
สิถ่ายภาพอันปลงศพรวมๆในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้พ่อใหญ่อึ่งแท้หัวเนาะผู้ พ่อน้องแคทพี่น้อง แท้หัวพี่น้อง
แท้กับบ่แท้เบิ่งว่าสิแท้ให้เองกันบ่แท้เออไปแท้เนี่ยเรา
เออ แพ้หูข้างเนาะ จังหน่อยอยากบวชจังหน่อยบ่อยากบวชอยู่บ่
เบี้ยนอยู่จะน้อยก็ว่าเขาเอิ้น
<laughs>
จะน้อยเขาเอิ้นกูไปอีกแล้วเราอ่ะ
อืม กำลังสิเคลื่อนศพพี่น้อง ลูกสาวนั่งไห้นั่งห้องพุ่นน่ะ ลูกสาวเรายายบาง
สาวเราบอกผู้นั้นผู้หายนะ
อันเด้อพี่น้อง ยายบางแต่เราอยู่ไทยเนาะ
อยู่ตลาดเราหายอยู่
ไห้งอกๆอยู่นะพี่น้องไว้กระบะ
นี่นะอยู่ตลาด
แล้วนางไห้นะคันใดนะเฮ้ย
เราอยู่ไส
เราอยู่ไทย สิบสี่มึงยา อืมพี่น้อง พอน้องแคทบวชคนอ้วนๆเนาะย่างอันเดียวกับอีแคทเลยเลย ย่างอันเดียวก็เลยว่าอีแคทย่างคือไผถ้าย่างคือพอมันนี่ บวชจักองค์อันนี้สามสี่ห้าองค์เลย
เอออยากคือคนเนาะ
ห้าองค์นะแม่ซี่จักคน สิขึ้นไปอันหาหกองค์เฮ้ย บวชหก เด้ผัวเก่าน้องลีดนะเอาสู่เว้าไปจะถีบไปบัด น้อยๆเองเลย อ้าวพ่อใหญ่ทองดีก็บวชเฮ้ยบัด
โอ้เฮ้ย ว่าพืชภาษาทองดีนี่แล้วเป็นพมหานี่ส่งคือเฮ้ย
<laughs>
เออ
มาเฮ้อหั่นติ แล้วเราก็เหาะอีกคือเก่าซิกไปก็ได้ บักไฮโลก็หลอกละเฮ้ย
แม่แม่
เขาเจ้าหามเต้น เอออีแม่ถึกไหล กำลังเตรียมสิหามศพลงพี่น้องอันยาคู่พม่าบ่ครบอยู่ยังไปตามเอาอยู่ยาคู่ก็ได้
สบายดี
แตกปันเขียดหน่อยข้าวเผาเฮ้ย แตกวืนๆ
พี่เด้อพี่ ต่างพี่เด้อ
สี หนาวมึงมาส่งยายแปรให้ไอ้เตี้ยบ่
เออ
อืม ขึ้นมาเช้านี้ยายแปรน่ะ
มันก็มามึงซวยนี่
พายประกันปังลงไปเอา
ฮะ
ประกันลงไปเอา
มาแล้วเฮานี่ได้ขึ้นมากระเพรา
มึงอ๋อประกันน่ะอยู่พูดเดียวนี่นะ
เออให้มันเผา
โอ้ หัวอีซีอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย มึงดูฮุบแหละพี่น้องเอ้ย ปั่นป่องกันไป มึงอยู่หูอยู่ดวงมึง
เดมือไปด่วนสิ
เดมือไปบักบอยสิเบิ่ง สิหามเตียงมาง่อยอัน หามหับหับโลงศพ
เอารถมาตรงของมาได้บ่
เตียงสิบ่ฮักซะบ่สู น้ำเต็นไปพี่น้องเอ้ย สิเอารถเข้ามานี่
บ่
มาหับเอาอยู่นี่พี่น้อง
เราขับรถเก่งเนาะ
อืม เมียนหัวหน้าอัน โลงศพขับรถเองพี่น้องเอ้ยเก่งขนาด เออแบบเขาเจ้าบ่เอาบ่เอาเตียงหับได้ยันเตียงหักเขาเจ้าสิเอารถหับเลยหั้นเด้ ง่อยรถเลยหั้นเด้อีแม่ เออแล้วบ่เตียงกระโจแล้วหั่นน่ะ มันออกแล้วมันสิยาก เอารถไปตรงเอาเลย
ไปลอยนะมาไก่ก็ทอน
อิ๊ว หายพรแล้วเลยพี่น้องเตรียมหาม ศพลงป่า เบิ่งดีๆเด้อแม่ชีเอ้ย
ป่านี่ก็คงบ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ย น้ำแกงมากก็คือสิไปเบิด
อืม ไปเบิดทางกระดูกเอ้ยบ่ยัง
ไปเบิดแล้ว ลาปะเถานะโหนะไหลหาเก็บเงี้ยกับบ่ทันแล้ว
อืม
กระถวยกระบวงลอยไปเบิด
คันไปหม้องใหม่ผัดบ่มีหม้องเลยเด้ ติดแล้วแหละ โว้ยน้ำแกงขึ้นมามันก็ลวดเลียดแล้วแหละ แม่งดูเดือดแล้วเนยเนาะภาพหลวงพ่อตกบันไดผาจีวรบินเฮ้ย ผาบิน
หามหัวไผหัวบาปเพราะว่าบ่มันก็สิ
โอ้ยไผก็สิไปหา ไผก็สิอดหัวได้เนาะถ้าอยากหัวอยากไห้เลย
ลงเลยลงแบบเบิ่มลงมาแบบฟาดให้วงปึ้ม
เงื่อไปเฮือนสูงๆจนถอยรถมาหับเอาพี่น้องเอ้ย
นั่นแล้วผมไปอยากไปว่าเอาคนสูงคนเตี้ยเขามันจะขึ้นเลยเนาะ คนเตี้ย นั่นก็เป็น บอกให้ลูกหลานขึ้นให้คนสูง มันได้นั่นน่ะ เอามายังบัด แกงได้แข็งแข็งทั้งเทิงน้ำแล้ว
โก้ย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  เสียวเด้ เสียว เสียวนำเขาเจ้า สมหนาพี่น้องเอ้ย สมหนาผัวเก่าเจดำ บวชแล้วก็คืออยู่ได้เนาะ พออย่างอื่นต้ม ขี่รถ จักรลงมาเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ทางเมื่อเนาะ นี่จอดเรียนสละอยู่ในหมู่นี้เลยนี่ คนก็หลายอยู่เนาะใหญ่เนาะ นาจารย์นะบ่เลย ปะ พระเจ้าพอได้สอบเพียงอะนะ
กินยังมาเป็นแขก
พี่น้อง ผู้คนก็ได้ อยู่ไปตำห่ม ริมตะพังหวยเด้อพี่น้องเอ้ย ด้วยหวยก็ได้ หกคนมาแม่ขาวกัน สองสี่หกจั่วกับหกเออ <coughs> วางดอกไม้จันทน์นั่นแหละพี่น้องบัดนี้เนาะก็เตรียม วางเพลิงพี่น้องเอ้ย ไปดีเด้อยายเกิดอยู่สวรรค์สันผาเด้อยายเด้อ อืมเห็นผู้ชายบ่ได้หรอแม่ อืมเห็นผู้ชายบ่ได้ขั้นโลดอีแม่นะ พี่น้องเตรียมจีวางเพลิงเนาะ คนก็แตกเมื่อเบิดละ พอกันคลิปหน้าเด้อไปดีถึงสุขยายเอ้ยขึ้นสวรรค์สันผาเบิด กรรมเบิดเวรเบิดบุญแหละ เกิดบังดีทั้งสุข อืมไปเฮาก็เดินทางเมื่อสวัสดีพี่น้อง